สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกับพี่ใหม่นะคะ วันนี้พี่จะสอนเรื่อง การหาหอรมอค่ะ เป็น อี พี ที่สองนะคะ อี พี ที่แล้วคือการหาครน จบไปแล้ว อี พี ที่หนึ่งอ่ะ การหาหอรมอเนี่ยก็คือ ตัวหารร่วมมากนะคะ หารร่วม มากอ่ะนี่คือชื่อย่อของเขาชื่อว่าหอรมอ จะมีอยู่สามวิธีค่ะ ก็คือหาตัวประกอบทั้งหมด แยกตัวประกอบแล้วก็หารสั้น เห็นไหมวิธีมันจะคล้ายๆกันเลยกับครนอ่ะไปดูกันเลยค่ะ วิธีแรกนะคะก็คือการหาตัวประกอบทั้งหมด ตัวประกอบทั้งหมดคืออะไรอ่ะอย่างเช่น ตัวแรกค่ะ ยี่สิบสี่ ตัวประกอบทั้งหมดหมายความว่าเลขทุกตัวที่หาร ยี่สิบสี่ ได้ลงตัวอ่ะเวลาคิดนะคะ ให้น้องทำอย่างนี้ เริ่มต้นที่เลขหนึ่ง หนึ่งคูณอะไรได้ ยี่สิบสี่ พี่จะเอาไว้หลังสุด ก็คือ หนึ่งคูณยี่สิบสี่ ใช่ไหม ยี่สิบสี่ เป็นเลขคู่ แสดงว่า สอง ต้องหารลงใช่ไหมคะ อ่ะ สอง หารลง ก็ต้องคู่กับ สิบสอง ใช่ไหม สองคูณสิบสอง ยี่สิบสี่ ตัวต่อไปก็คือเลข สาม อ่ะ สาม แปด ยี่สิบสี่ ตัวต่อไป สี่ ได้ไหม เออ ได้ค่ะ สี่ หก ยี่สิบสี่ อ่ะ สี่ หก ยี่สิบสี่ ห้า ไม่ได้ อ่ะ แสดงว่ามาเจอ หก เป็นตัวต่อไปก็คือเจอไปแล้วก็คือครบแล้วค่ะ เนี่ย มันเป็นการจับคู่นะคะ หนึ่งคูณยี่สิบสี่ ได้ ยี่สิบสี่ สองคูณสิบสอง ได้ ยี่สิบสี่ สามคูณแปด ได้ ยี่สิบสี่ สี่คูณหก ได้ ยี่สิบสี่ ตัวต่อไป สี่สิบสอง ก็เริ่มเหมือนเดิมค่ะ หนึ่งคูณกับ สี่สิบสอง ได้ สี่สิบสอง สอง ล่ะ สองหารลงใช่ไหม อ่ะ สอง สอง สี่ สอง หนึ่ง สอง สาม ได้ไหมคะ ได้นะ อ่ะ สาม สาม หนึ่ง สาม เหลือ สิบสอง สาม สี่ สิบสอง ลงค่ะ หารลง ตัวต่อไป สี่ ได้ไหม ไม่ได้ ห้า ไม่ได้ หก หก เจ็ด สี่สิบสอง นี่ไง เจอกันแล้ว ตรงนี้ อ่ะ เป็นคู่คู่ ครบคู่แล้วค่ะ แต่ละตัว แต่ละคู่เนี่ย ก็จะคูณกันแล้วได้ สี่สิบสอง หมดเลย พวกเนี้ยก็คือตัวประกอบทั้งหมดของเลขนั้น อ่ะ หนึ่ง กับหกสิบหก สองหารลงค่ะเลขคู่ได้ สามสิบสาม ตัวต่อไปเลขสามค่ะก็ต้องได้ ยี่สิบสองใช่ไหม ตัวต่อไปสาม สี่ลงไหมสี่ ไม่ลงนะห้าก็ไม่ได้ งั้นก็ต้องเป็นเลขหกค่ะหกคูณสิบเอ็ดได้หกสิบหก อ่ะเจ็ดไม่ได้แปดไม่ได้เก้า สิบอ่ะไม่ได้แปลว่าหมดแล้วค่ะครบคู่แล้วนี่แต่ละคู่เห็นไหมเหมือนเมื่อกี้เลยนี่แหละคือการหาตัวประกอบทั้งหมดก็คิดเป็นคู่คู่อย่างนี้นะคะจากนั้นเมื่อน้องได้ตัวประกอบทั้งหมดแล้วเนี่ย ให้เราดูตัวเลขที่มันมีเหมือนกันอ่ะ มีเหมือนกันแล้วพี่จะวงไว้นะ หนึ่งไม่ต้องมาสนใจนะคะหนึ่งไม่เอาสอง สอง สองเห็นไหม สาม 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 หก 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 มีอีกไหมคะ ไม่มีแล้วอ่ะ ชื่อของมันเนี่ยก็บอกอยู่แล้วว่าตัวหารร่วมที่มีค่ามากที่สุด เพราะฉะนั้น นี่แหละค่ะตัวที่หารร่วมกันแล้วได้ เป็นตัวเลขที่มากที่สุดก็คือเลขหกนั่นเอง งั้นเราก็ตอบได้เลยค่ะว่าหรมของ ยี่สิบสี่ สี่สิบสอง หกสิบหกคือ หก เสร็จง่ายไหม อ่ะจบแล้วค่ะวิธีแรก มาดูวิธีต่อไป วิธีต่อไปเรียกว่าการ แยกตัวประกอบอ่าวันนั้นเราแยกตัวประกอบของหรมเอ้ยพูดผิดของครนแล้วใช่ไหมคะ อ่าพี่เริ่มพูดมั่วแล้วค่ะตอนนี้ ครนนะคะทำไปแล้วแยกตัวประกอบหรมก็ทำเหมือนกันเลยแต่เราจะเลือกตัวที่ต่างกันอ่ะ แยกตัวประกอบมาทำกันอีกรอบนึง สามสิบใช่ไหมน้องก็ตั้งสามสิบเลยค่ะ แล้วพี่ก็บอกว่าให้น้องหาตัวเลขที่มันเป็นจำนวนเฉพาะใช่ไหมคะเอามาหารอ่ะสามสิบเนี่ยต้องเป็นเลขคู่หารลงใช่ปะ สองคูณสิบห้าได้สามสิบจากนั้น สาม ห้า สิบห้าพี่ก็จะได้ตัวตัวประกอบของสามสิบแล้วค่ะก็คือสอง สาม ห้าให้น้องเขียนเรียงจากน้อยไปหามาก สองคูณสามคูณห้า ต่อไปสี่สิบห้าค่ะ สี่สิบห้า ห้าหารลงใช่ไหม ห้า เก้า สี่สิบห้าแล้วก็สาม สาม เก้านี่ไงได้แล้ว ห้า สาม สามเขียนเรียงจากมากเอ้ยน้อยไปมากอ่ะสามคูณสามคูณห้า หกสิบ อ่ะยี่ อะไรของพี่เนี่ยหกสิบแล้วยี่สิบมาจากไหนหกสิบสี่อ่ะ ห้าสิบสองเป็นหกสิบ สามสี่สิบสองแล้วก็สองสองสี่ เหล่านี้คือ ตัวประกอบอ่ะสองสองสามห้าใส่ลงไป สองสอง สามห้า วันนั้นคอรนอให้น้องเลือกตัวที่เหมือนกันอย่างน้อยสองตัวขึ้นไปใช่ไหมคะแล้ววงได้แต่วันนี้เนี่ยหรม มันจะเรื่องมากหน่อยค่ะหรมจะต้อง เหมือนกันทุกตัวอ่ะเลือกเฉพาะตัวที่เหมือนกันทุกตัว พี่เขียนไว้ก่อนนะเหมือนกันทุกตัว เราจะเลือกอันที่เหมือนกันทุกตัวเท่านั้นอ่ะ เลขอะไร นี่ไงคะ เลขห้า อ่ะวงได้หนึ่งกลุ่มและ ต่อไปก็คือเลขสาม แล้วก็ไม่มีแล้ว นี่ถ้าเกิดเป็นคอรนอนะเหมือนกันสองตัวก็ใช้ได้ใช่ไหมน้องสามารถได้เลขสองอีกตัวหนึ่งใช่ไหมคะแต่หรมไม่ได้นะต้องเหมือนกันทุกตัวเท่านั้น และเอาเฉพาะตัวที่เหมือน มาคิดค่ะเอาเฉพาะตัวที่เหมือนก็คือเลข ห้ากับสามอ่ะ เพราะฉะนั้น ให้น้องเอาสองตัวนั้นกลุ่มละหนึ่งตัวเอามาแล้วคูณกันน้องก็จะได้หรมค่ะสามห้า สิบห้าเสร็จแล้ว อ่ะวิธีนี้ก็ถือว่าไม่ยาก ทำได้นะ มาดูต่อไป วิธีต่อไปค่ะ วิธีหารสั้น เหมือนกับคอรนอเลยอ่ะหารสั้นก็คือ เอาตัวเลขที่เราต้องการหาหรม มาเขียนเรียงกันอย่างนี้เว้นระยะสักนิดนึงเดี๋ยวหลงแล้วก็ทำการหารสั้นค่ะแต่ คอรนอพี่บอกให้น้อง สองตัวขึ้นไปใช่ไหม หารลงสองตัวขึ้นไปหรมบอกแล้วค่ะว่ามันเรื่องมากน้องใช้ได้เฉพาะตัวเลขที่ หารลงทุกตัว เท่านั้น <coughs> ทุกตัวเท่านั้นนะคะ สามสิบ สี่ ห้า หกสิบ ลงท้ายด้วยศูนย์กับห้าแน่นอนว่าเลขห้ามันต้องหารลงอ่ะห้า หก สามสิบ ห้า เก้า สี่สิบห้า ห้าสิบสองเป็นหกสิบ หารต่อ สาม หารลงใช่ปะ อ่ะ สามค่ะ สาม สอง หก สาม สาม เก้า สาม สี่ สิบสอง ต่อจากนี้ไม่มีแล้ว เพราะว่ามันหารได้แค่สองกับสี่ใช่ปะ แต่ไม่ได้ค่ะ หรมเรื่องมากค่ะ น้องต้องหารลงทุกตัว เพราะฉะนั้น ไม่มีแล้ว เราก็จบลงแค่นี้ ขีดเส้นสองเส้น แล้วให้น้องเอาเฉพาะตัวที่ อยู่ข้างหน้า อ่ะ พี่จะให้เด็กท่องว่า ถ้าเป็นครน เราจะวงเป็นรูปตัว L แต่ถ้าหรม เราจะวงเป็นรูป ตัว I ค่ะ อ่ะ ตัว I ก็คือเอาแต่ข้างหน้า เอาตรงๆข้างหน้าอย่างเงี้ย ให้เอาเลขพวกนั้นนะคะมาคูณกัน อ่ะ ก็คือเลขห้า คูณสามได้ สิบห้า ก็ถือว่าเสร็จในการหาหรม อ่า ถ้าเราดูดีๆนะ พี่จะใช้เลขเดียวกันกับวิธีที่แล้วค่ะ สามสิบ สี่ ห้า หกสิบ อ่า ดูนะ วิธีที่แล้วก็ สามสิบ สี่ ห้า หกสิบ เห็นไหม ได้คำตอบเดียวกันเลยก็คือ สิบห้า วิธีทั้งสามเนี่ย วิธีที่เด็กจะใช้กันมากที่สุดนะคะ ก็คือวิธีหารสั้นอันสุดท้ายเนี่ยแหละ เพราะว่ามันจะคิดได้เร็วสุด แล้วก็เข้าใจได้ง่ายที่สุดแล้ว พี่ก็ ขอฝากน้องๆนะคะ กด subscribe พี่ด้วย แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ